สวัสดีครับ The Gadget นะครับ วันนี้กลับมาพบกันใหม่นะครับ กับคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปที่เราทำตามสัญญาคือเราจะมาพูดถึงการใช้งาน 7 วันแรกนะครับ นับจากวันที่เราได้มีการแกะกล่องนาฬิกาเจ้าเรือนนี้เนาะ Huawei Watch GT3 นะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นนาฬิกาที่เรียกว่าเป็นนาฬิกา in budget ที่ต่ำกว่า 10,000 แล้วก็ได้หน้าตาที่สวยงาม การใช้งานก็น่าจะครบครันนะครับ แล้วก็มีของเล่นใหม่ๆ ค่อนข้างจะล้ำพอสมควรเลยที่น่าจับจองเป็นเจ้าของ ด้วยความที่เรือนนี้เนี่ยมันก็เป็นเรือนที่เป็นลักษณะ sport active เนาะก็คือเป็นสายยางสามารถที่จะโดนเหงื่อได้อะไรได้ แต่ว่ามันก็ยังมีซีรีส์ที่ยังเป็นสายสแตนเลสกัน แต่ว่าทั้ง 2 ซีรีส์ที่ยังเป็นทั้งสายสแตนเลสแล้วก็สายยางเนี่ยมันก็ยังเป็นตัวเรือนสแตนเลสอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็บอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลนะการใช้งานทนทานมากๆแน่นอน ก็จะเปิดให้ดูนะครับว่า 7 วันเนี่ยทั้งในส่วนของนาฬิกา และก็ในส่วนของแอปพลิเคชันในมือถือนะครับมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง 7 วันแรกก็เปลี่ยนหน้าปัดไปเรื่อยๆเนาะเพื่อให้รู้ว่าตัวเองชอบแบบไหนสุดท้ายผมก็มองว่าผมชอบแบบนี้มากที่สุดเพราะมันเรียบง่าย แล้วก็มันดูมีราคาเนาะนาฬิกาด้วยความที่มันกลมๆมันสีดำมันก็ทำให้แบบดูน่าจะมีของเล่นด้วยความที่ทรงมันสวยอยู่แล้ว อันนี้แล้วแต่ความชอบนะแต่ผมรู้สึกว่ามันดูเหมือนของที่ดูน่าจับมาเล่นนะก็เลยถ้าหน้าปัดนี้ก็จะดูว้าวขึ้นไปอีกดูแพงขึ้นไปอีกนั่นเอง เมื่อเรากดเข้าไปก็จะเป็นแอป ซึ่งเป็นหน้าแอปรวม เราสามารถจะแช่เพื่อลากซ้ายขวาอะไรได้เนาะแล้วก็สามารถที่จะหมุนเพื่อให้มัน zoom out zoom in ได้ตามความต้องการของเราเองนะครับ ซึ่งตำแหน่งเนี่ยเราเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ตามนิ้วนะครับวงแหวน bezel จะไม่เหมือนของ Galaxy Watch 4 นะ คือจะไม่มี bezel นะครับ ก็ใช้ปุ่มนี้ในการหมุนแทนนะครับ โอเค สังเกตว่าตอนนี้จะมีแบบอาการสั่นๆนิดนึงบนมือผมก็คือที่เรียกว่า vibration ก็คือเป็นการตอบสนองของการหมุนของปุ่มนี้นะ ส่วนปุ่มด้านข้างที่ผมแจ้งไปคราวก่อนก็จะเป็นเรื่องของการ work out ออกกำลังกายนั่นเองก็จะเป็นปุ่มนี้เพื่อกดเข้าสู่โหมดออกกำลังกายเป็นปุ่ม shortcut นะครับไม่ใช่ปุ่ม back แต่อย่างใดนะ การ back ของนาฬิกาเรือนนี้ใช้วิธีการปัด gesture นะครับ โดยการปัดลงมาด้านซ้ายเนาะแล้วเข้าดูปัดด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่ม back นะครับ หรือว่ากดปุ่มเจ้าไม้มะยมเนี้ยก็จะกลายเป็นปุ่ม home ที่จะเข้าหน้าแอป drawer หรือว่ากลับมาหน้าปกตินะครับ การใช้งานปุ่มมีเท่านี้เลย นาฬิกาเนี่ยตอนนี้ผมได้มีการเปิดโหมดที่เรียกว่าอันนี้จะเป็นโหมด SpO2 นะครับ แล้วก็เป็นโหมดภาพรวมออกกำลังกายเนาะ แล้วก็จะเป็นโหมด weather นะครับ เป็นการ sleep เนี่ยเมื่อคืนผมนอนน้อยมากจริง ผมนอนมาประมาณตี 2มั้ง เพราะว่านอนไม่หลับ แล้วก็ตื่นเกือบ6โมงเช้า ซึ่งมันก็น้อยจริงๆ ก็ไม่แนะนำเนาะ นอนน้อยเกินไป stress ก็วันนี้ก็มีค่าความเครียดพอสมควรเลยก็เกือบถึง 59 ในหลายๆช่วงเวลานะครับ ก็ความเครียดแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะ ซึ่งความเครียดมันมาจากอะไร มันจากการแกว่งของอัตราการเต้นของหัวใจนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็แปรผันออกมาค่าความเครียด ซึ่งค่านี้ก็เรียกว่าเป็นค่าที่ใช้กันในหลายๆที่เหมือนกันนะครับ นาฬิกาหลายเจ้าก็จะมี stress อยู่แล้วเนาะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการวัดอุณหภูมิบนผิวหนัง ซึ่งตรงที่ผมชอบมากๆเลยผมเรียกว่ายังไงดี ไว้ recheck อุณหภูมิของห้องเรา ซึ่งห้องทำงานผมในตอนนี้มันอุณหภูมิอะแอร์มันเย็นมากเนาะ ประมาณ 20 องศาประมาณนั้น ซึ่งจะสังเกตว่าตั้งแต่ช่วงเวลาทำงานเนาะจนกระทั่งถึงเลิกงานเนี่ยประมาณ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นอุณหภูมิมัน down มากเห็นไหมมัน down ลงแบบโอ้โห เต็มที่มากเลย ซึ่งถ้าเกิดดูตรงนี้จะเห็นว่ามันแตะ 20 องศาในบางช่วงเวลาด้วยซ้ำอันนี้คืออุณหภูมิที่นาฬิกาวางบนผิวหนังเรา แต่อุณหภูมิแอร์จริงจะเย็นกว่านั้นใช่ไหม ก็ตอบว่าใช่นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเช็คว่าอุณหภูมิอากาศเป็นยังไงแล้วเราป่วยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าสมมติอากาศมันเย็นเนาะแล้วตัวร้อนเนี่ยผมมองว่าอันนั้นน่าจะเป็นเครื่องมือเตือนได้แล้วว่าคุณป่วยอยู่หรือเปล่า ก็ของเล่นเขาอยู่ประมาณนี้เนาะเขาไม่สามารถจะ add ตัว tile ตัวหน้าปัดตรงนี้ได้มากกว่านี้นะครับ จะต้องมีการลบบางอย่างออกเพื่อใส่หน้าปัดเข้าไป ซึ่งตัวนี้ผมก็ลบบางอันออก แล้วก็ add เจ้าตัวนี้เข้าไป อันนี้อยู่ที่เราเลือกนะว่าเราอยากจะให้ได้เป็นหน้าปัดไหนบ้างนะครับ คราวนี้ผมจะมาสอนการ setting คร่าวๆกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คงไม่ต้องบอกนะว่ามีอะไรบ้าง ก็ไปเลยสิ่งที่ผมใช้บ่อยๆก็คือหน้า alarm alarm เนี่ยก็ตั้งเวลาในการตื่นได้นะครับแต่ละวัน setting เข้ามาก็จะมาดู custom card นะครับหัวข้อแรก ซึ่งมันไม่ใช่หัวข้อบนสุด อันนี้คือการตั้งในตัวการ์ดข้างบนที่เป็นหน้าปัดที่ปัดมาทั้งหลายเมื่อกี้ที่เรื่องของวัดอุณหภูมิผิวหนังเรื่องของ Stress SpO2 มันอยู่ในนี้เนาะเราต้องลบบางอย่างออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไป ซึ่งถ้าผมไม่ลบผมก็จะกดบวกไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะเขาบอกว่ามันเต็มที่แล้ว ข้อจำกัดของนาฬิกาเรือนนี้ก็น่าเป็นหนึ่งอย่างแรกคือ Harmony OS ซึ่งถ้าไม่ใช่ Huawei ด้วยกันอาจจะมีการลดฟีเจอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะมือถือมันเป็น Samsung เนาะแต่แอปพลิเคชันก็ที่ใช้ก็เป็น Huawei Health ตามข้อกำหนดของเขาแหละเพราะว่าแอปอื่นมันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้าเป็น Huawei จะทำงานได้ดีกว่านี้ไหม ข้อจำกัดที่ 2 คือเขามีแรมระดับเมกะไบต์ซึ่งเมื่อเทียบกับ Watch 4 มันคนละเรื่องกัน อันนั้นก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่า OS ที่ตัวนี้เขาให้มาคือ Harmony OS ซึ่งเป็น OS ของ Huawei เอง มันสามารถจะเขียนเพื่อให้การทำงานได้ไหลลื่นขนาดไหนก็ได้ ตามที่ทรัพยากรเหมาะสม ซึ่งผมมองว่าการที่เป็น OS นี้ให้ความสวยของหน้าจอ ให้ความลื่นไหลได้มากขนาดนี้ผมพอใจมากแล้ว ของ Samsung เป็น Wear OS ซึ่งมันเป็นของ Google แล้วก็มาครอบด้วย One UI ของ Samsung ซึ่งเป็น interface ของ Samsung เอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการกินแรมที่มากกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้ผมก็แยกแล้วกันว่าถ้าใครสนใจเจ้า Huawei ก็มาที่ Huawei ได้เลย ส่วนใครบอกว่าเอ้ยอยากจะลงแอปเยอะๆไป Samsung แต่ผมก็บอกก่อนนะว่า Samsung ที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้มันไม่ได้สมบูรณ์ 100% นะ เพราะว่าแอปมันต้องรออัปเดตในหลาย ๆ เรื่องนะครับ มันยังใหม่อยู่ โอเค เข้ามาก็ setting อย่างอื่นมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ก็จะมาดูตรง Display ก็ตั้งความสว่าง auto ได้ ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก ๆ เลย ออกแดดก็สามารถจะสว่าง auto ได้ แต่ที่ผมไม่ชอบก็คือ Screen On เนาะมันได้ 5 นาที 10 นาที ซึ่งมันควรจะมีสัก 3 นาทีอะไรประมาณนี้ แล้วก็ Sleep เนี่ยก็ 20 วิ 15 วิ อันนี้ก็ผมมองว่าน้อยไปหน่อยก็ ส่วนตัวก็รู้สึกว่า น่าจะให้ได้มากกว่านี้นะครับ Sleep คือเวลา Sleep Screen On คือเวลาที่มันจะสว่างเต็มที่เลย สว่างสว่างแบบไม่ดับลงนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Sound and Vibration ก็จะมีเรื่องของ Ringtone นะครับ เวลาคนโทรเข้ามา Workout Broadcast ก็จะเป็นการพูดถึงการออกกำลังกาย หรือว่าขณะออกกำลังกายอยู่ เขาจะมีเสียงพูดออกมา เพราะเขาจะมีลำโพงด้านนี้นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนแล้วก็การสั่นประมาณนี้เลย Assistant ก็จะเป็นเรื่องการสั่งงานด้วยเสียง ซึ่งผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ใช้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่พูดถึง แต่ถามว่าใช้งานยากไหมก็ไม่ยากครับแค่กดตรงนี้แล้วก็เนี่ยคำสั่งก็จะมี Wake up button มี broadcast นะครับ hold down button Hold down ก็กลายเป็นปุ่มปิดเครื่อง คืออะไรไม่รู้ อันนี้ก็คงไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ผมใช้ปุ่มกดมากกว่า ต่อมาก็จะเป็น Workout Record Workout Status SpO2 Skin Temperature มันเป็นการตั้งปุ่มอีกอันนึงคือ Down Button ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่า Down Button นี่คืออะไร ตัว OS เนี่ยผมก็มองว่าบางอย่างก็เขียนมาง่าย เข้าใจง่ายมากเลย บางอย่างก็งงเหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่เล่นนะ ผมก็เลยยังไม่พูดก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ เผื่อว่าเดี๋ยวจะให้ข้อมูลผิดไปเนาะ System ก็จะมีอัปเดตนะครับ แล้วก็มี Restart แล้วก็ Disconnect ประมาณนี้ ซึ่งหน้าตาเนี่ยก็จะเห็นว่าหน้าตามันใช้ง่าย แต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ต้องศึกษาเขาในเรื่องของบลูทูธในเรื่องของการเชื่อมต่อ แล้วก็อีกอันนึงผมก็คอมเมนต์นิดนึงเนาะว่าการสั่นของเจ้านาฬิกาเนี้ยมันไม่ได้สั่นแรงมาก ถึงแม้ผมจะตั้ง strong ไว้แล้วนะครับ ผมตั้ง strong ไว้ไหมเข้ามาดู คือมันสั่นแรงแล้ว แต่ว่าข้อมือเราอะที่เราได้รับแรงอะถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเดินออกกำลังกายอยู่คุณพอรู้สึก แต่ถ้าคุณวิ่งอะคุณจะไม่รู้สึกแน่นอน อันนี้การันตี ต่อมาคือการที่คุณต้องการให้นาฬิกาปลุกจากการตื่นนอน เสียงจะไม่ตื่นนะ มันไม่ได้สั่นแรงเหมือน Huawei ผมอยากให้แรงกว่านี้สักนิดนึง แต่มันเบาไปนิดนึง ภาพรวมนาฬิกาก็เท่านี้เลย เพราะฉะนั้น 7 วันเนี่ยลองมาดูแบตเตอรี่กันดีกว่า แบตเตอรี่ผมบอกอย่างนี้ว่าผมมีการตัดบลูทูธบางช่วง เพราะว่าผมมีไปต่างจังหวัดแล้วสัญญาณมือถือมันกลัวมัน down เนาะ เดี๋ยวมันจะ drain แบตเตอรี่เขาตัดออกเมื่อวาน2วัน แต่หลังจากนั้นผมก็ต่อบลูทูธตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตอนนี้บลูทูธก็ต่ออยู่แล้วเนาะ แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 27% นะครับ วันที่ 10 วันที่ 15 ซึ่งครบ 7 วันพอดี ผมแกะกล่องวันพฤหัสเนาะ วันนี้วันพุธก็ 7 วันเป๊ะ คราวนี้มาดูต่อมาใน part ของตัวมือถือนะครับ ผมก็เปิดแอปพลิเคชัน Huawei Health แล้วนะครับ Huawei Health ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันโชว์จำนวนก้าวเนาะที่มัน sync จากนาฬิกามานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น record ของเก่านะครับ แล้วก็ living living นี่คืออะไร มันคือเหมือนเป็นเกมให้ challenge นะครับว่าวันนี้มาเดินกี่ก้าว แล้วก็มีการกินน้ำเยอะไหม มีอะไรไหม ก็อันนี้เหมือนโปรแกรมที่แบบตั้งให้ตัวเอง challenge มากขึ้นในการออกกำลังกายในการ exercise เนาะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ heart rate ซึ่งก็ sync มาเหมือนกันนะครับ การแสดงผลผมมองว่าอ่านง่ายนะ ต่อมาก็น้ำหนัก อันนี้ผมคีย์มือเองเนาะน้ำหนัก มันไม่มีฟังก์ชันในการ Record Auto นะครับ Sleep ก็จะเป็น Sleep ที่ sync มาจากนาฬิกาเหมือนกัน 4 ชั่วโมง 38 นาทีตามเมื่อกี้เลย ก็จะเห็นว่าการโชว์ว่าเป็น REM มี Deep Sleep มี Light Sleep ก็ตอบอย่างนี้ว่าใครที่บอกว่า REM เยอะหรือว่า Light Sleep เยอะไป คือเอาว่าเวลานอนคุณอะคุณไม่เทไปอันใดอันหนึ่งมากเกินไปดูเปอร์เซ็นต์เนาะ เท่านี้ผมมองว่าโอเคละนะครับ REM เนี่ยปกติคนเราถ้าเกิดสมมติว่าเด็กๆ REM มันจะน้อย แต่อายุมากขึ้น REM จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้น REM ของวัยประมาณ 30 เนี่ย 25ถึง30 35 เนี่ย REM ประมาณสัก 25% ของทั้งหมด รับได้นะครับ แต่ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ดีเนาะก็คือการนอนแบบไม่หลับนั่นเอง ต่อมาเป็น stress stress ก็คือค่าความเครียดนะครับ ก็เมื่อพอตลงกราฟบนมือถือก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับ SpO2 ก็เรียกว่าความเข้มอัตราของออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็มันจะมีตกบ้างแหละ คุณไม่ต้องตกใจเพราะว่าเรียกว่าบางช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่เราพักผ่อนอยู่ หรือว่าเรา นั่งเฉยๆนานๆ มันก็จะวัดแล้วมันก็จะไม่ขึ้น ก็ตามปกติของคนเรานั่นเอง แต่ปกติมันอยู่ที่ 95 ก็ถือว่าโอเคครับ รับได้ ต่อมาอุณหภูมิผิวหนัง ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ว้าวสุดนาฬิกานี้ก็เรื่องอื่นยังไม่เจอที่มีนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันทำให้เราได้รู้ว่าเรายังไม่เป็นไข้ เรายังโอเคอยู่ ประกอบกับค่า SpO2 ก็ทำให้เรียกว่าเป็น medical device เบื้องต้นได้เลย โอเคครับ ก็คร่าวๆของตัวนาฬิกา Huawei Health ก็มีผลออกมาประมาณนี้นะครับในการใช้งาน 7 วัน ผมประทับใจอะไรบ้างใน 7 วัน ก็ตอบอย่างแรกเลยคือหน้าตาที่มันเรียกว่าไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็หน้าปัดที่ค่อนข้างจะสวยงาม จอสวยงาม การใช้งานไม่ยาก ถึงแม้จะบางโหมดก็ไม่ได้ใช้ บางอย่างเนี่ยฟีเจอร์ที่เขาให้มาผมก็รู้สึกว่ามันก็เยอะเหมือนกันเนาะคำสั่งเสียงเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ต้องพิจารณาว่าซื้อมาแล้วคิดจะใช้ครบหรือเปล่า ถ้าไม่ครบแล้วคุณชอบดีไซน์ ชอบหน้าตา ผมมองว่าก็โอเคอ่ะอีกอย่างหนึ่งลืมบอกไม่บอกไม่ได้เนาะก็น่าเป็นเรื่องของหน้าปัด ซึ่งหลาย ๆ คนเนี่ยผมเชื่อว่าคุณก็อยากจะเห็นตรงนี้เหมือนกันว่าหน้าปัดเขามีอะไรบ้าง หน้าปัดตรงนี้คุณจะเห็นว่าเขาจะมี Official Series นะครับ ก็กดเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็น Latest Online ก็จะมีการเสียตังค์แล้วนะครับคำถามประมาณนี้ Top Favorite ก็จะมีที่หน้าตาเป็นรูปร่างแบบค่อนข้างจะซับซ้อน คล้ายๆเกมคล้ายๆหน้าปัด G-Shock เลยเนี่ยครับก็จะมีหลากหลายกันไป แต่ส่วนตัวผมมองว่า ผมอยากให้มันเปลี่ยนสีเข็มได้อะเปลี่ยน background ได้เหมือนของ Samsung ซึ่งตอนนี้มันทำไม่ได้ <laughs> คือบางทีอะด้วยความที่เราอยากได้หน้าปัดทรงนี้ แต่สีทองมันแก่ไปอะขอสีเงินได้ไหมหรือขอสีอื่นที่ตรงวันเกิดได้ไหมมันก็ทำไม่ได้ อย่างตรงนี้ถ้าขอเป็นสีอื่นได้ไหมก็ไม่ได้ก็คือต้องเลือกทั้งอันอย่างนี้มาเลย อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ใช้ Watch 4ประทับใจในการ customize สีได้ customize เข็มได้ แต่ว่าอันนี้มันทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับตามสภาพเนาะแต่ส่วนตัวผมให้กี่ดาวสำหรับเรือนนี้เมื่อเทียบกับราคา 7,000 กว่าบาทเนาะแล้วก็ความที่มันว้าว ความที่มัน powerful หน้าปัดสวย แบตเตอรี่อยู่นาน แล้วก็ไม่มีอะไรกวนใจมากสักเท่าไหร่การรับสายผ่านนาฬิกาก็ทำได้ดี ผมให้ 8 ตอนแรกในใจอยากจะให้ 8.5 แต่ว่า 8.5 มันเยอะเกินไปตรงที่ว่า 1 เลย นาฬิกามันเนี่ยมันมีเรียกว่ายังไงเดียหน้าปัดตรงนี้ผมอยากให้มันเยอะกว่านี้เนาะซึ่งบางคนอ่ะใช้เยอะจริงๆ คือปัดเท่านี้ก็หมดแล้ว อยากจะให้เพิ่มเยอะกว่านี้ 2 คือเรื่องของ vibrator เรื่องของมอเตอร์การสั่นหรือเรื่องของการเปิด Screen On การ sleep อยากจะให้เวลา match กันมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่า 20 วิแล้วคุณห่างมา 5 นาทีเลย มันห่างเกินไป ก็อยากให้ปรับปรุงตรงนี้ ต่อมาคือปุ่มนี้ผมอยากจะให้เปลี่ยนเป็นปุ่ม back ได้ นะครับ เพราะว่าทุกคนไม่ได้ใส่มาออกกำลังกายทุกคนก็ต้องเข้าใจจุดนี้ ถ้าคุณบังคับว่านาฬิกาเนี่ยจะต้องปุ่มออกกำลังกายอย่างเดียว คนที่ซื้อมาใส่แบบเก๋ๆหรือว่าซื้อมาใส่แบบแฟชั่นเนี่ยอยากจะใส่แบบให้นาฬิกามีลูกเล่นได้อยากจะให้มันปรับออกมาได้ แต่คุณตั้ง default ครั้งแรกให้มันเป็นปุ่มออกกำลังกายได้ อันนี้ซัมซุงก็เคยทำเนาะแล้วก็มันก็ตอบโจทย์ใครหลายๆคนด้วย เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ปรับปรุงตรงนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Watch 4เนาะ7วันประมาณนี้แบตเตอรี่ผมคงไม่บอกเป็นมิลลิแอมเพราะมิลลิแอมก็เปล่าประโยชน์บอกเป็นวันไปเลยดีกว่า ง่ายดี แต่ว่าหัวเว่ยเขาบอกว่า ถ้าคุณซื้อไซส์ที่มัน 46 mm เนาะก็คือหน้าปัดใหญ่กว่านี้เนี่ยมันจะสามารถจะอยู่ได้ถึง 14 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งอันนี้ผมก็แอบแปลกใจเหมือนกัน แต่คงไม่ซื้อมาทำแล้วแหละ <laughs> คงเรือนเดียวพอนะครับ เพราะว่าหน้าปัดมันใหญ่เกินไปที่ผมจะใช้งาน แต่เรือนนี้คือ 42 mm 7 วัน ส่วนตัวผมมองว่า 7 วันน่ะพอมากถูกใจมากแล้วเนาะแล้วก็ใครมีคำถามอะไรกับเรือนนี้อยากจะให้ผม test อะไรมากขึ้น เดี๋ยวผมจะ test ให้แล้วก็ทำคลิปแยกต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ